มาออกแล้ว ขณะนี้ เยอเบยอดโยธินเป็นตัวนำเยอเบร่าเป็นตัวที่สอง เทพขวัญใจที่สาม ต่อไปเป็นเอลกาซิโก้ ยอดจอนนี่ ขณะนี้ ยอดโยธินยังคงเป็นตัวนำ เยอเบร่าที่สองเทพขวัญใจที่สามเอลกาซิโก้ที่สี่ยอดจอนนี่ที่ห้าขณะนี้ ยอด ยอดโยธินเป็นตัวนำ เทพขวัญใจที่สองที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง เทพขวัญใจผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ ยอดโยธินที่สองที่ป้ายเก้า เทพขวัญใจเป็นตัวนำ เยเบราที่สอง ยอดโยธินที่สองเยเบราที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าเทพขวัญใจหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สิบจุดหนึ่งแปดวินาที ยอดโยธินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดสองวินาที เยเบร่า หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดสองวินาทีเทพขวัญใจหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดหนึ่งแปดวินาที ยอดโยธินหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดสองวินาทีเยเบร่าหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดสองวินาทีครับ